สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีธนูขอต้อนรับเข้าสู่คลิปสุดท้ายปลายปี 2565 นะคะเราอยู่ในการพยากรณ์ ใกล้จะปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งวนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนธันวาคม 2567 เนี่ยต้องบอกว่าธนูนั้นช่วงเนี้ย ดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนลาภะถือว่าดีเลยนะแต่ว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้าม แต่ว่าลาภต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของขลังวัตถุมงคลอะไรเนี่ยเข้ารวมถึงโชคลาภความสำเร็จที่จะไปพบเจอกับชาวต่างชาติ หรือว่างานเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่างานเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ การทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ก็ถือว่าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดีมากนะคะ โปรเจกต์เก่าอะไรต่างๆก็ได้นะ เวลาที่ ดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนลาภะถือว่าดีนะคะ คือมันจะบังเกิดโชคลาภอะไรบางอย่างในแบบว่ามหัศจรรย์น่ะหรือบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าเคยเพียรขอมานานแล้วจนลืมไปขอให้ถูกรางวัลเนี่ยถ้าช่วงระยะเวลานี้เหตุปัจจัยของคุณดีนะคุณจะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่นะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์ของคุณเนี่ยก่อนหน้าที่จะเข้าถึงวันที่5เนี่ยพระศุกร์ของคุณยังอยู่ในเรือนตนุลักษ์ในลักษณะที่เป็น มหาจักรนะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เนี่ยก่อนวันที่5ก็มีเกณฑ์1ละพอหลังวันที่5ไปนะคะเกตเข้าสู่ภพเรือนกดุมภะเขาเรียกว่าโกยเงินแต่มันจะเป็นการโกยเงินในแบบที่แบบมันก็จะหมดเงินไปกับการสังคมการสังสรรค์การอะไรต่างๆที่แบบ การเดินทางนะคะซึ่งระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีธนูก็มีเกณฑ์ของการปาร์ตี้นะคะแต่ถ้าเกิดช่วงระยะเวลาปลายปีอยากจะทำเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนี่ก็มีเกณฑ์นะเพราะว่าโชคลาภความสำเร็จของคุณเนี่ยมันเห็นชัดมากเพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบจ่ายย่ำแย่เท่ากับคนอื่นนะของคุณเนี่ยต้องเรียกว่ามีเงินค่อนข้างมากและบางครั้งเจ้าตาเดินทางกลับบ้านก็ยังได้โชคและความสำเร็จบางอย่างอีกด้วยนะ พระเกตเข้าเรือนนี้เนี่ย ถ้าทำบุญมาเยอะแอดบอกเลยว่าเราจะไม่พูดเรื่องทำบุญเยอะละกันเราจะพูดว่าถ้าปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดและอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องอ่ะช่วงระยะเวลานี้ประสบกับความก้าวหน้าขยับขยายไม่ว่าจะธุรกิจการงานการเงินรายได้ขนาดว่าปิดงานหยุดงานเพื่อที่จะไปสังสรรค์คุณยังไปเจอ connection เลย นะคะแต่เจ้าตานะในช่วงระยะเวลานี้เทพพระเกตเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนลาภะในลักษณะแบบเนี้ย นะคะ คือมันโยกกับเรือนตนนะคะ แล้วก็มันมีลักษณะของการตรีโกณนะคะ กับ ตรีโกณกับดาวพระเสาร์ตรีโกณกับเรือนปัตตนินะคะ หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน ซึ่งตอนเนี้ย หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานเนี่ยอยู่ในลักษณะที่แบบ เป็นคู่ศัตรูกับดาวพระอังคาร ซึ่งไปเป็นนิจอยู่ในเรือนกัมมะ ในเรือนมรณะนะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่าไปกวนประสาทใครในระยะเวลานี้คือทุกเรื่องมันอยู่ในทิศทางดีต่อใจนะคะ ไม่กวนแม้แต่คู่ครองคนรัก ไม่กวนแม้แต่ผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คือมันอารมณ์ดีอะ แอดเข้าใจว่าลัคนาราศีธนูในช่วงระยะเวลานี้อารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีมีความสุขจะทำธุรกิจอะไรมันเหมือนกับ มันมองเห็นช่องทางในการขยับขยาย มันรู้สึกแบบดีอะ แต่ว่า บางครั้งเนี่ย เวลาไปแนะนำอะไรใครแล้วเขาไม่เชื่อ คุณก็จะแบบ พูดเหน็บอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแอดว่าไม่ดีหรอก มันปล่อยผ่านแล้วก็ให้สถานการณ์นี้เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองของคุณนะ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จ มีรายได้มีผลกำไรจากดาวพระเกตุเนี่ย ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พระศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระในลักษณะของเกณฑ์ของความเป็นเทวีโชค พระศุกร์ของคุณเป็นลาภผล ลาภผลมาเพื่อนฝูงนำพาเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลแม้แต่ลูกน้องนะคะ แต่มันมีเกณฑ์ของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินทองหลังจากนั้น สมมุติว่าเข้าหุ้นกับเพื่อนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องดูให้ดี ดาวลาภะเข้าสู่ภพเรือนกระดุมพระในลักษณะขัดแย้งกันด้วย และเป็นเทวีโชคด้วย เรื่องเงินเนี่ยเงินเข้าก่อนเลย แอนมองว่าเงินเข้าก่อน มีเพื่อนฝูงดี มีเพื่อนฝูงมาก มีเรื่องของกำไรจากการลงทุนขยับขยาย มีความชัดเจนในการใช้ความรู้ความสามารถ เพื่อนฝูงนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ แต่ระวังความขัดแย้งก็หมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยบางทีมันงกอะในช่วงระยะเวลานี้ก็มันได้อะเป็นแอดก็งกคือมันเข้า 1ระวังป่วย 2ระวังลูกน้อง ระวังเพื่อนที่มันแบบบางคน นะคะ บางคนยักยอกหรือทำอะไรบางอย่าง เช่น เมื่อเร็วๆนี้แอดแบบ มองเห็นเนี่ย เห็นคู่เพื่อนสนิท ไปชวนเพื่อนอีกคนนึงมาลง ไอ้คนที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยก็ไม่มีอะไร ก็มอบอะไรหาทรัพย์รับโชคกันไป แต่ไอ้คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยอิจฉา ก็มันก็มีโอกาสที่ว่าคนเข้ามาใหม่ที่ดึงเข้ามา ร่วมกันยักยอกทรัพย์ หรือคนที่อยู่ในสถานะที่เป็นลูกน้อง เพราะว่า พระศุกร์เนี่ยมาจากการเป็นเจ้าเรือนอริเหมือนกันนะคะ คือเจ้าชะตาบางคนก็ไม่ได้มีเกณฑ์ถูกเพื่อนยักยอกหรือว่าลูกน้องยักยอกนะ แต่มันเป็นเกณฑ์ว่าอาริกระดุมพระหมายถึงตั้งอกตั้งใจในการหาเงินจนกระทั่งเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีการแก้ปัญหา มันต้องจัดการ แล้วก็มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเสียเงินเสียทองให้กับลูกน้องบริวารที่มันเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่างานมันเข้าเยอะ บางคนแพ็คของส่งของตลอดทั้งปี หรืออยู่ดีๆมันบูมขึ้นมาในจังหวะนี้ผลิตภัณฑ์ของคุณ หรือการงานของคุณเนี่ยมันเข้าตอนช่วงวันหยุด บางทีมันแบบว่าอาริกระดุมพระในลักษณะเป็นเทวีโชคด้วย แล้วก็ขัดแย้งผะอืดผะอมในการหารายได้เนี่ย คือมันเหนื่อยอ่ะ บางทีมันได้เงินได้ทองมาแต่ต้องไปเสียเงินเพราะการเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเพราะบริวารเสียเงินเพราะบริวารเจ็บป่วยเสียเงินเพราะสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย นะคะ คือลักษณะของดาวแบบเนี้ย มันจะดีมากๆเมื่อผ่านอุปสรรค มันจะประสบความสำเร็จมากๆเมื่อแก้ปัญหาได้ บางคนนะอาริกระดุมพระในลักษณะขัดแย้งแบบเนี้ยทวงหนี้ได้ ธุรกิจการค้ามุ่งไปข้างหน้า แต่แบบไปเสียเงินเพราะบริวารเจ็บไข้ได้ป่วย ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเกณฑ์แบบขัดกันเล็กๆนะคะ เป็นธรรมดา ไม่มีอะไร perfect ในจักรราศีนะคะ ถ้า perfect ก็คือ เป็นพระอริยะละนะคะ ไม่ทุกข์ไม่ คือเดินไปในทางนิพพานแล้วนะคะ การที่ศุกร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีมังกรของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย พอศุกร์เข้าไปในภพเรือนนี้จะส่งเสริมในเรื่องของวี่แววในการหาเงินหาทองในแบบลับๆก็ได้ นะคะ เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการไปติดต่อเข้าหลังบ้านก็ได้ ไปเล่นเส้นก็ได้ แต่บางทีมันอาจจะไม่ได้ไปเล่นเส้นแบบอะไรทั้งหมดแบบ ก็ไปฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่ ก็ไปซื้อของไปหาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของการจะได้ลาภจากของถูกใจ แต่ทุกอย่างนะ โชคลาภความสำเร็จการแข่งขันต่างๆต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีการขัดแย้งอยู่ แต่ได้ไหมก็ได้ แต่มันจะได้แบบโดนนินทาได้แบบ นะคะ เราเป็นที่รักของผู้ใหญ่ได้แบบอะไร ระวังรายจ่าย มีรายได้เข้ามาระวังรายจ่าย เอาจริงนะ ช่วงระยะเวลานี้นะ หมุนเงินเก่งด้วยนะคะ หมุนเงินเก่งด้วย ดาวพระศุกร์ในเรือนการงานเนี่ย แล้วก็เจ้าชะตาเนี่ย ถ้าเกิดมีอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานที่มันต้องไปแข่งขันไปประมูลไปแย่งชิงอะไรเงี้ย โอ้โหเก่ง นะ ระยะเวลานี้เก่งนะ แล้วก็หลังจากที่พระศุกร์ขยับเข้ามาในราศีมังกรปุ๊บ พระอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ นี่ เข้ามาปุ๊บกุมลักเลย นะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย พอพระอาทิตย์กุมลักต้องเรียกว่าได้องค์เกณฑ์นะ พระอาทิตย์กุมลักเป็นองค์เกณฑ์นะ ส่งผล ให้เจ้าชะตาในระยะเวลานี้แล้วก็ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนที่3อุดมเกณฑ์เนี่ยตรงนี้องค์เกณฑ์ตรงนี้อุดมเกณฑ์นะคะ มีอะไรอีกที่อาจจะข้ามไป แต่ก็จะ ลักษณะเนี้ยคืออาจจะไม่ได้บอกทั้งหมด แต่กำลังบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าตามีความคิดแปลกใหม่ มีช่องทางแปลกใหม่ มีความกระตือร้นแปลกใหม่ และเห็นช่องทางในแบบที่มัน มาแบบงงๆอะนะคะ ในช่วงที่แบบเขาพักผ่อนเขาสังสรรค์กันเนี่ย คุณจะมีลักษณะของการ ทำเงินได้ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะฉะนั้นมันต้องขัดใจอยู่แล้วอ่ะ เขาไปเที่ยวกันอ่ะ แต่เรามีช่องทางในการทำเงิน หรือว่าระหว่างไปเที่ยวเราจะต้องนั่งทำงานยิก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 อยู่เลย มีเกณฑ์นะคะ ที่เหนื่อยยากลำบากแต่ประสบความสำเร็จ มันทิศทางมันพุ่งเลย ดาวพระอาทิตย์เข้าองค์เกณฑ์เนี่ยมันไม่ได้ธรรมดานะ มันจะ หมายถึงว่าเจ้าตาเนี่ย มีลักษณะของการได้ยศได้ลาภได้งาน เป็นวิถีชีวิตของผู้มีเกียรติอะ เอาจริงๆนะคะ แล้วพระอาทิตย์เนี่ย ในเรือนนี้เจ้าชะตาเจ้าเรือนน่ะ เป็นพฤหัส แม้จะถอยหลังแอดก็มองว่าพระอาทิตย์ใน ราศีธนูอะ ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาในลักษณะที่มีพรสวรรค์ และก็มีคนคุ้มครองอยู่เสมอ ดาวของเจ้าชะตาเนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นธาตุไฟ อยู่ในเรือนธาตุไฟแล้วเป็นองค์เกณฑ์ ส่งเป็นคู่มิตรเป็นองค์เกณฑ์ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้และโชติช่วงชัชวาลตลอดนะ เป็นคนที่จะมีชื่อเสียงมีเกียรติคุณมีคนนับหน้าถือตา แต่ต้องระวังนะรู้ป่ะคะ อริอยู่ในเรือนกระดุมพระ หมายถึงว่าระวังร่างกายทรุดโทรมโรคภัยเบียดเบียนเพราะมัวแต่ทำงาน ประสบความสำเร็จมีคนยืน คือมีคนชื่นชมอะไรของคุณตลอดเวลานะ แต่มันยุ่งยากกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลตัวเองด้วยนะคะ พระอาทิตย์ในเรือนนี้ต้องระวัง มีความเจริญก้าวหน้า แต่ว่าระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เอาจริงๆอ่ะ มันก็เหมือนแอดบอกอ่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ขยับในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ตำแหน่งของพระอาทิตย์ในเรือนเนี้ย ระวังเรื่องของความโมโหละกัน แต่มันเป็นคู่มิตรไง น่าจะโมโหน้อยกว่าการกุมรักในลัคนาราศีอื่นนะคะ แต่ว่ามีไฟนะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ามีไฟในการทำอะไรต่างๆ และอยู่ในภพนี้ก็คือให้คุณสูง ให้คุณทางด้านเกียรติยศชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การศึกษาโชคดีนะคะ และจะบอกเลยว่าดาวลักษณะเนี้ยในทุกๆปีอ่ะ ในช่วงเดือนเนี้ยที่พระอาทิตย์เข้าอยู่ในลัคนาราศีธนูเนี่ย แล้วก็มีพฤหัสอ่ะ ปีนี้อาจจะแผ่วกว่าทุกปีก็ได้ เพราะพฤหัสจรมันถอยหลัง ต้องบอกว่ามันเป็นโชคใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่จะได้รับอะไรนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ หลังจากพระอาทิตย์ขยับแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดบางคนเกิดเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นสุดยอดนักกฎหมาย เป็นสุดยอดนักค้าที่ดิน เป็น นักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศ เพราะว่าไปศึกษาดูงานหลายๆเรื่องของคุณพุ่งในระยะเวลานี้ แล้วก็บางคนใช้ชีวิตในต่างแดนสามารถสร้างฐานะของตัวเองได้นะคะ คือมันรื่นจากที่เมื่อก่อนมันอาจจะแบบอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ดวงชะตาแบบนี้นะคะ มันไม่ค่อยได้อยู่กับถิ่นกำเนิดในจังหวะนี้ แต่ถ้าเกิดคุณมีพระอาทิตย์อยู่ในตรงนี้ในพื้นดวงเกิดเลยเนี่ย ไม่ได้อยู่แน่นอน จะต้องไปเรียนต่างประเทศศึกษาต่างประเทศหรือทำงานคือไม่ได้อยู่บ้านน่ะ ต้องเดินทางระยะเวลานี้มีเกณฑ์เดินทางไกล แล้วประสบความสำเร็จในการเดินทางนั้นด้วยนะคะ เจ้าชะตามักมีคนอุปการะ มีคน รักใคร่เอ็นดูเมตตา ส่งเสริม นะคะ สิ่งที่แอดจะบอกคือเวลาที่ดาวศุภะเป็นกาลีจร สมมุติปีนี้พระที่เป็นกาลีจร ระมัดระวังว่าผู้ใหญ่เนี่ยรักใคร่เอ็นดูแล้วสุดท้ายเจ้าตาเหลิงนะ ระวังนะเหลิงจนเขาเกลียดนะ ในจังหวะที่อาทิตย์เป็นกาลีก็คือความรักความเอ็นดูที่เขาให้แล้วคุณแบบว่า อ่ะเนี่ยสู่พระอะไรทนายตั้ม อันนั้นคือขั้นสุดแล้วนะ คือขั้นสุดแล้ว คือยกตัวอย่างปุ๊บเจ้าตาออกกันทั้งหมดไง <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงต้องยกตัวอย่างแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ พระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีกุมนะ เห็นไหม เดือนนี้ศุกร์เดิน2ครั้ง ก็ต้องบอกว่าพอเข้าสู่ราศีกุมเนี่ย เขาก็มีความขัดแย้งกับดาวเสาร์ที่อยู่ก่อน มีความขัดแย้งกับเจ้าเรือนสหัชชะ พระศุกร์เป็นลาภผลนะคะ พระศุกร์เป็นอารินะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของการ คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง และมันเข้าวันที่เท่าไหร่ วันที่ 30 เพราะฉะนั้นตั้งกลุ่มตั้งกงตั้งแก๊งไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย ช่วงระยะเวลานี้ให้ระวังการขัดแย้งกับ กลุ่มเดียวกัน หรือการเดินทางนะคะ เหมือนกับแก๊งไม่อาบน้ำอย่างเงี้ย น้ำไม่อาบเหรอ เดินทางไปทำบุญก็ยังมีเรื่องของการสูญเสีย สหัชชะก็เรื่องของการเดินทาง สหัชชะก็เพื่อนฝูงนะคะ ดาวอริเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ ก็มักจะมีเรื่องของศัตรูไม่ใช่ใครอื่นหรอก ศัตรูเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือเป็นพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาว หรือระหว่างการเดินทางมักจะเกิดเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือไกลนะ หลังจากนี้ก็ดาวศุกร์ก็จะมีตำแหน่ง อีกตำแหน่งนึงไม่ใช่หลังจากนี้หมายถึงว่าบางคนศุกร์เป็นกาลีจรก็จะมีผลอย่างที่แอดทำนายเมื่อสักครู่นะคะแต่บางคนนะคะศุกร์ไม่ได้ติดกาลีจรแถมปีนี้เป็นสีหรือปีนี้ไม่ได้ตกต่ำดาวตั้งรับดีเนี่ยก็ต้องบอกว่า ศุกร์ก็จะเป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะพอเป็นเจ้าเรือนลาภะหลายอย่างมันดีขึ้นเลยลาภะสหัชชะก็แปลว่าเจ้าชะตาสังเกตตัวเองถ้าระยะเวลานี้ทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนแม่งมีปัญหากับเราเพื่อนพูดลับหลังเราไม่ดี มีปัญหาในเรื่องของรถราม้าช้างเดินทางติดขัดอย่างเงี้ยศุกร์มาไม่ดีละต้องระวังในสิ่งที่แอดมินบอกแต่ถ้าศุกร์มาดีแอดบอกเลยทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับการเข้าสังคมสัมพันธ์ต่างๆ connection ต่างๆนะ ดีหมด แต่อาจจะใช้จ่ายเงินกับเพื่อนเนี่ยมากแต่ไม่มีเรื่องของการความทุกข์อะไรอย่างที่แอดมินบอกไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตตัวเองได้เลยจากตรงนี้สำหรับคนที่ไม่ทราบพื้นดวงเกิดนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้คือใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปกับเพื่อนแต่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเพื่อนมาแบบโกงเดินทางมีปัญหารถลามีปัญหาเงี้ยโอ้โหพระศุกร์ให้โทษและไม่ใช่ให้คุณ นะคะแล้วโดยรวมเนี่ยศุกร์ ในเรือนที่3เนี่ย มันเป็นคู่ศัตรูแต่สำหรับชาวลัคนาราศีธนูศุกร์ในเรือนที่3เนี่ยมันเป็นปทุมเกณฑ์ นะคะ แล้วอยู่อย่างนี้นะคะทั้งศุกร์ทั้งเสาร์ของเราชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ ถ้าจะแย่เนี่ยมีนิดเดียวคือเรื่องของศุกร์เป็นกาลีจร นะคะลักษณะของการเป็นดาวอุดมเกณฑ์ทั้งคู่อยู่ในเรือนสหัชชะแสดงว่าปาร์ตี้สุดๆเหมือนกัน แต่ต้องระวังไหมระวัง ตำแหน่งอาริไหมต้องระวัง การมีศุกร์ในภพเรือนที่3แล้วกลุ่มคู่กับดาวพระเสาร์เนี่ยแสดงว่าเงินทองมาจากเรื่องของการติดต่อถ้าดวงดีนะถ้าเป็นคนดวงดีทำมีความรู้ความสามารถมีโชคลาภในการหาเงินทองได้เงินทองก้อนใหญ่ได้จับก้อนใหญ่ระยะเวลานี้เฮฮา happy มีความสุข อย่างนั้นเลยลัคนาราศีธนูคือดีนะคะ ขนาดว่าตำแหน่งนี้เป็นคู่ศัตรูนะ สิ่งที่ควรระวังคืออะไรรู้ไหมสิ่งที่ควรระวังคือระวังการหลง หลงกับอะไรก็ไม่รู้แหละเพราะว่าดาวเจ้าชะตาเนี่ยมันเป็นดาวราหู เจ้าเรือนสัจฉะนะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ย หลงแล้วก็ขัดแย้งกับผู้คน ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินบางทีหลงอะไรหลงตัวเอง มีเกณฑ์ของการหลงตัวเองเพราะมันโยกกับดาวตนุรักษ์มันโยกกับเรือนตนุรักษ์อยู่นะคะ ระวังการหลงตัวเองบางทีแบบขึ้นมาโอ้โหยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นเลย นะคะ ตรงนี้มีไฟเลยตรงนี้มีอะไรคู่สมพลเลย หลงตัวเอง ลืมตัวเหมือนกับคนที่แบบมีเสน่ห์16นี่มันเป็นดาราอะไรได้ด้วยนะ6เป็นปทุมเกณฑ์ชื่อเสียงอะไรตอนนี้ความสำเร็จโด่งดังประสบความสำเร็จดีทางการเงินการงานมีโชคลาภมีความสำเร็จพัฒนาตัวเองขึ้นไปมากขึ้นมากขึ้นมีโอกาสได้โชคดีถึงขนาดว่าได้ลาภเป็นอะไรเป็นอสังหาริมทรัพย์ ได้ลาภเป็นบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเครื่องรางของขลัง และความรู้ความสามารถแล้วก็เพิ่มจำนวนคนติดตามเยอะแยะ เพราะฉะนั้นระวังหลงตัวเอง แล้วบางทีคนหลงตัวเองเนี่ย เห็นไหมคะ แต่ละคนที่เคยโด่งดังมาเล่าให้ฟังเห็นไหม จากที่เคยหยิบไปหยิบน้ำอะไรเอาเอง เดี๋ยวนี้ก็หยิบน้ำไม่ได้ต้องมีคนแบบหยิบป้อนใส่ปากเลย เอาหลอดมาจิบใส่ปาก เพราะว่ากระดกไม่ได้เดี๋ยวปากเปื้อน มันก็มีเยอะแยะนะคะ ก็หวังว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้จงจำเอาไว้ว่าเรามีเกณฑ์จะเป็นอย่างนั้นได้ง่าย เพราะว่าดาวประจำตัวเราถอยหลังอยู่ในเรือนอริ มีเกณฑ์ที่แบบว่าคนรักและคนก็เบื่อในความอะไรของเราเยอะเกินไปเราเช็คตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ชาวลัคนาราศีธนูว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ตัวตนการเงินการงานเป็นอย่างไรก็บอกเลยว่าตัวตนในช่วงระยะเวลานี้ดวงมันพุ่งรุ่งมีคนรักมีคนติดตามมีเสน่ห์ไปที่ไหนใครก็รักพักที่ไหนคนก็ชมนะคะ ในระยะเวลานี้ต้องระมัดระวังแหละนะคะว่า ความเจริญรุ่งเรืองหรือความโดดเด่นตรงนี้ทำให้เราลืมตัวไหมไม่งั้นเราจะเสียหมดเลยนะถ้าตัวตนเสียทุกอย่างเสียหมดช่วงระยะเวลานี้ทำงานอะไรก็ตามนะแอดมองว่าเจ้าตามีเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็มีเรื่องของความรุ่งเรืองมีเรื่องของการถูกอิจฉาริษยาทั้งการเงินก็ตามมาด้วยจากเรื่องของการงานคือเอาเป็นว่าการงานเนี่ยมันแทบจะแบบฉลองได้เลยในช่วงระยะเวลานี้เงินทองฉลองได้เพราะว่ากระดุมพาเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะแม้จะเสียเงินเสียทองจากใน connection ของคุณแต่ปรากฏว่าคุณได้เรื่องของการเงินเนี่ย เข้ามา ค่อนข้างเยอะ ส่วนมากเงินทองของคุณเนี่ยจะมาในลักษณะของการพูดการเจรจาการลงทุน บางทีก็เป็น คน ให้เงินกู้บางคนก็เป็นพวกเปิดช่อง YouTube หรือว่าทำ เรื่องของการสื่อสารทำการโฆษณาทำการประชาสัมพันธ์ระยะเวลานี้เจ้าตามีเกณฑ์ร่วมงานกับญาติมิตรพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่สนิทกันเจ้าตาในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินทองนะคะในเรื่องของเงินเนี่ยได้เงินทองจากการงานและเงินทองมักจะมาจากทรัพย์สินและสติปัญญารวมกันกับญาติมิตรพี่น้องเดินทางทุกครั้งหวังผลได้ทุกครั้งจังหวะนี้อาจจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าสังคมแต่ทิศทางของการได้เงินเนี่ยมันเข้า นะคะ ระวังนิดนึงมีเกณฑ์ของการได้เงินมาอย่างมิชอบนะคะระวังนิดนึงว่าตัวเจ้าตาเนี่ยจะมีเพื่อนฝูงหรือญาติมิตรเนี่ยชักชวนให้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับทุจริตเพราะตรงนี้เสี่ยงกับการถูกให้ออกเลย ช่วงระยะเวลานี้ดาวเจ้าเรือนกัมมะมันอยู่ในเรือนวินาศแอดต้องเตือนตรงนี้ด้วยนะคะหรือบางคนบอกว่า ไม่ได้ออกหรอกแอดก็มันเป็นกรณีว่าช่วงระยะเวลานี้อยากลาออกเพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศโอเคได้นะคะ อย่างนั้นได้เก็ตมันก็เป็นทิศทางประมาณนั้น ในส่วนของความรักของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ถ้าในเรื่องของคนรักช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ใช่เวลาเหมาะสม นะ มันจะแบบได้ใครมาก็ ไม่เหมาะสมกับเจ้าตา ไม่งั้นเจ้าตาก็เป็นคนเลือกมากนะคะ รู้สึกว่าใครเข้ามาก็แบบ เหมือนมาทำให้เรา เสื่อมไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ จะรู้สึกว่าเห็นข้อด้อยของเขา นะคะ ในส่วนของคนที่เป็นคนรักนะ แต่ถ้าเกิดในส่วนของคนโสดเนี่ย แอดมองว่าช่วงระยะเวลานี้คุณแบบ บ้าทำงานบ้าหาเงิน อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับคน ที่แบบ จะพัฒนาตัวเองไปในเรื่องของการเงินการงานมากกว่า ไม่สนใจในเรื่องของความรัก แต่แอดบอกนะ ศุกร์ในเรือนสหัชชะคนเข้ามาตอมเต็มเลย ดังนั้นระวังนิดนึงว่าเวลาที่ดาวเราอยู่ในเรือนสหัชชะ แล้วมันอยู่กับดาวพระเสาร์บางครั้งเนี่ย มันไม่ได้เต็มใจได้ปลื้มอะไรกับเขาเนี่ย มันตกบันไดพลอยโจรก็ได้นะคะ ถ้ายังไม่อยากมี ถ้าอยากมุ่งในเรื่องของการสร้างหลักฐานฐานะ ก็จะไปอยู่กับใครใกล้ๆแบบ คือ เป็นปทุมเกณฑ์ แต่ว่าดาวศุกร์มันเป็นอริด้วยอะนะคะ ก็ต้องระวังเนาะ สำหรับชาว ลัคนาและราศีธนูนะคะ ถ้าแอดจะเตือนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ต้องบอกว่ามันเข้าไปอยู่ในเรือนราหู มันก็มีเกณฑ์ของความ เขาเรียกว่า เหมือนกับช่วงระยะเวลาเนี้ย โชคลาภความสำเร็จมันมา แต่มันมี เจ้ากรรมนายเวรคอยกลั่นแกล้งนะ มันมีคนคอยกลั่นแกล้ง มันมีคนคอยนินทาว่าร้าย แต่มีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วก็ ถ้าสำหรับ เจ้าชะตาเนี่ย ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าบอกว่า แต่ชอบคนนี้แล้วอะแอดนะ ชอบคนนี้แล้ว แอดก็ว่าชอบก็มันเป็นจังหวะที่มีความสุข ถ้าชอบเนี่ย มันมีความสุขแล้วสามารถที่จะทำให้เจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าคุณชอบนะ แล้วศุกร์คุณอยู่กับเสาเป็นอุดมเกณฑ์อย่างนี้นะ แล้วคุณไปชอบคนที่มีคู่แล้วอะ แอดทายไว้เลยว่าธนูจะไม่ยินยอมที่จะปล่อยเขาไปเลย คุณจะทำทุกวิถีทาง แอดไม่รู้ว่าทำนายแล้วบอกใครไปบ้าง แต่จะบอกเจ้าตาว่า ดาวพระศุกร์มันเป็นดาวที่ส่งผลดี นะคะ แม้มีอริก็ส่งผลดี อย่าสร้างกรรมที่จะส่งผลเสียในอนาคต เพราะศุกร์ในเรือนนี้เป็นศุกร์ที่ถ้ามีความรักอะ จะไม่ยอมเสียสละให้ใครแม้ว่า เรามาแบบผิดด้วยนะ แต่ว่าดาวมันดีขนาดนี้จะไปทำแบบผิดทำไม นะคะคุณปล่อยคนที่ไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลา ไปแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเจอคนคนนั้น ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากค่ะเพราะฉะนั้นย่อมส่งผล เป็นคุณกับเจ้าชะตาอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอย่าไปยุ่งนะคะอย่าไปผิดศีลข้อกาเม นะ แล้วก็ในเรื่องของคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ย ช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันจะมีเกณฑ์ของลูกดื้อ นะคะลูกป่วยลูกอยู่ไกลอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้อง หันหน้าเข้าหาพูดคุยกันแต่แอดมองว่าคู่คุณก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยนะไม่ใช่แค่ลูกไม่ได้อยู่ มีเกณฑ์แบบแยกจากลูกจากสามีจากลูกจากภรรยาอยู่นะคะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน บางคนก็แยกกันเพราะทะเลาะแต่บางคนก็แยกกันด้วยความจำเป็นในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแอดก็ว่า โอเคแหละเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้ปัตตานีวินาศเนี่ยมันพร้อมมีปากเสียงนะคะมันพร้อมมีปากเสียงและแบ่งสมบัติกันเลยเพราะฉะนั้นระยะเวลานี้จงใช้เหตุผลให้มากๆแล้วก็ใช้คำพูดที่อ่อนโยนให้มากๆนะคะ เจ้าชะตาบางคนแอดบอกอย่างนี้นะ ถ้ามันสุดมือสอยให้ปล่อยนะแล้วคุณปล่อยในช่วงจังหวะนี้บางที คุณได้คนใหม่เข้ามาเลยอ่ะมันไม่ว่างอ่ะ ดาวลักษณะในอย่างนี้นะคะต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือนที่11ของตัวเองอ่ะคุณคิดดูว่าชะตาชีวิตมันส่งผลให้คุณกับคุณสูงมากนะคะ เพราะว่า ลักษณะแบบนี้ต่อให้คุณเลิกลาหย่าร้างคุณก็จะได้ไปพบเจอคนที่ดีกว่าต่อให้คุณตกงานก็จะไปได้ในสิ่งที่ดีขึ้น แต่ก็ไม่อยากให้หุนหันพลันแล่นเพราะแอดทำนายดีนะ ต่อไปนะคะเจ้าชะตาในเรื่องของสุขภาพ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอรินะ ตัวตนนี่แหละระวังที่สุดก็คือ คิดมากวิตกกังวล อารมณ์เสียวุ่นวายน้ำหนักขึ้นนะคะ โรคเกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัวไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไขมันอะไรอย่างเงี้ยความดันระวังด้วยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้พอพุธอยู่ในเรือนวินาศระวังปากระวังคำระวังเรื่องของการแพ้อาหารด้วยคำพูดด้วยอันนี้ต้องระวังให้มาก ก็ลัคนาราศีธนูก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้โชคใหญ่ในชันษา ได้ กัลยาณมิตรที่ดี ได้แฟนที่ดี ได้สามีได้ภรรยาที่ดีในเดือนธันวาคมนี้นะคะ และก้าวต่อไป เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ในปีหน้าก็จะดียิ่งขึ้นไปกว่านี้ ปีนี้ก็ดาวพฤหัสติดหล่มอยู่ในเรือนอรินะคะ มันก็ต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ระยะเวลานี้ถอยหลังก็เครียดกังวลนะ แต่ว่ามันจะผ่านเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ไปได้แหละ เพราะว่าศุกร์เสาร์โอ้โหมันเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งคู่เลย ดาวพระอาทิตย์มาเป็นองค์เกณฑ์เนี่ย ธนูต้องได้อะไร ได้ ยศศักดิ์ได้ตำแหน่งได้โชคลาภได้อะไรได้อะไรแวะมาบอกกันด้วยนะคะแอดจะเก็บเป็นสถิติไว้ให้ ชาวลัคนาราศีธนูก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกอย่างที่ตั้งอกตั้งใจทำกันมาตลอดปี ให้ทุกเรื่องส่งผลให้คุณเจ้าตาอย่างที่สุดละกัน ขอบพระคุณสำหรับการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกช่อง แชร์คลิปและส่ง Super Thanks ให้แอดมิน ขอบพระคุณสำหรับทุกการกดผลิตภัณฑ์ด้วย ไม่ซื้อหาไม่เป็นไรนะคะ กดผลิตภัณฑ์เข้าไปใน Shopee ก็ถือว่าช่วยแอดมินอีกทางหนึ่งแล้ว ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ